สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะมาสอนเกี่ยวกับการนำสินค้าลงไปโพสต์ขายใน Marketplace นะคะของ Facebook นะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะเราก็ทำการนะคะ ถ่ายภาพนะคะแล้วก็เก็บภาพไว้ในแกลเลอรี่ของเราก่อนนะคะ จากนั้นให้ทุกคนเข้ามาที่ Facebook นะคะ เสร็จแล้วหน้าต่างของ Facebook นะคะให้ทุกคนเข้ามาที่ปุ่ม 3 จุด นะคะ จากนั้นมาที่เมนู Marketplace นะคะที่เป็นรูปบ้านนะคะ ค่ะจะเจอ Marketplace นะคะแล้วก็จะมีรูปนะคะรูปคนสีดำๆแล้วก็จะมีเครื่องหมายเสิร์ชนะคะ ด้านซ้ายจะเป็นเมนูขายด้านขวาจะเป็นเมนูหมวดหมู่นะคะในการขายให้ทุกคนคลิกเข้าไปที่เมนูขาย ค่ะ สำหรับเมนูขายนะคะจะมีรายการสินค้าใหม่นะคะ ให้ทุกคนคลิกเข้าไปที่สินค้านะคะ ค่ะ ต่อมานะคะเราก็จะมาเพิ่มรูปภาพที่ใช้ในการขายนะคะสำหรับFacebook Marketplace นะคะอนุญาตให้เราใส่นะคะรูปภาพที่ใช้ในการขายสินค้าออนไลน์นะคะได้ถึง10ภาพด้วยกันนะคะ แตะเข้าไปที่เพิ่มรูปภาพ แล้วก็เลือกภาพนะคะที่จะ เอามาโพสต์ขายนะคะ ยกตัวอย่างนะคะเป็นภาพรองเท้านะคะตรงนี้เราสามารถเลือกได้นะคะถึง10ภาพเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็กดถัดไปค่ะ ค่ะ จะเป็นภาพสินค้านะคะรองเท้านะคะต่อมานะคะเรามาใส่ชื่อสินค้านะคะ สำหรับชื่อสินค้าตรงนี้นะคะ ใส่ชื่อสินค้านะคะ รองเท้า ผ้าใบ ลดราคานะคะ เราจะใส่คำนี้นะคะ ราคานะคะตรงนี้เราก็ใส่ราคาที่เราตั้งไว้นะคะจะเป็นราคาที่รวมค่าส่งแล้วก็ได้นะคะหรือเป็นราคาที่ยังไม่ได้รวมค่าจัดส่งก็ได้แล้วแต่เรานะคะสำหรับตรงนี้เราจะใส่ราคาที่รวมค่าจัดส่งแล้วก็คือเป็นการส่งฟรีนะคะราคารองเท้าอยู่ที่ราคา250 บาทนะคะส่งฟรี ถัดมาจะเป็นหมวดหมู่นะคะ หมวดหมู่เราสามารถเลือกนะคะหมวดหมู่ของรายการสินค้าของเรานะคะตรงนี้นะคะถ้ามีหมวดหมู่โชว์ขึ้นมานะคะแล้วตรงกับความต้องการของเราเราก็สามารถคลิกเลือกหมวดหมู่ได้เลยนะคะในที่นี้จะขออนุญาตคลิกเลือกรองเท้าผ้าใบแฟชั่นนะคะ เมนูถัดมาก็คือสภาพนะคะ ก็ทำการคลิกนะคะเลือกสภาพของสินค้านะคะเป็นใหม่นะคะ ต่อมานะคะ ตัวเพิ่มตัวเลือกสินค้าสำหรับเครื่องหมายตรงนี้นะคะ ขนาดของผู้ชาย ขนาดของเท้านะคะ แล้วก็แบรนด์นะคะ สีนะคะ ตรงนี้จะระบุหรือไม่ระบุก็ได้นะคะสำหรับเมนูตรงนี้นะคะ ความกว้างของรองเท้านะคะ ต่อมาระบุ ตำแหน่งที่ตั้งนะคะ ตรงนี้นะคะ ระบุตำแหน่งที่ตั้งให้ทุกคนนะคะเลือกนะคะ เลือกว่าเราจะขายสินค้า ตัวนี้ที่จังหวัดไหนเราสามารถที่จะเพิ่มตำแหน่งของสินค้าตัวนั้นได้ เพื่อให้ คนนะคะที่ใช้ Facebook นั้นมองเห็นสินค้าของเราในพื้นที่ตรงนั้นนะคะนี่ครูจะขออนุญาตยกตัวอย่างไป นะคะนำสินค้าตัวนี้ไปขายที่ ภูเก็ตก็แล้วกันนะคะ ภูเก็ตเนื่องจากว่าเป็น ภูเก็ตนะคะ แล้วก็กดเครื่องหมาย เพิ่มตำแหน่งเข้าไปนะคะ ภูเก็ตนะคะ ถ้ามีเมนูขึ้นนะคะ ตรงนี้จะขึ้นเป็น จังหวัดหรือพื้นที่ตรงนั้นเลย เราสามารถที่จะคลิกปักหมุดได้เลยนะคะ อย่างเช่นยกตัวอย่างเทศบาลนครภูเก็ตนะคะ เราก็คลิกไป แล้วก็คลิกที่คำว่าใช้นะคะ ตรงนี้ก็จะขึ้นเป็นเทศบาลนครภูเก็ตนะคะคำอธิบายนะคะ ตรงนี้เราสามารถใส่คำอธิบายนะคะ ข้อความรายละเอียดเพิ่มเติมของสินค้าตัวนั้น เช่น รองเท้าผ้าใบ ใส่สบาย ผ้ายืด นะคะ ตรงนี้ ขนาดไซส์นะคะของรองเท้า ขนาดเบอร์แล้วกันนะคะ ขนาดเบอร์ 36 37 38 39 40 นะคะ เราจะระบุรายละเอียดอะไรไปในนี้เราก็สามารถที่จะเพิ่มเข้าไปได้นะคะ ตรงนี้เขียนว่าส่งฟรี มีจำกัด นะคะ ต่อมานะคะในส่วนของเมนู แท็กนะคะ ตรงนี้ในส่วนของแท็กนะคะ ให้เราเพิ่มแท็กลงไปในรายการสินค้าเพื่อที่จะช่วยให้คนค้นหารายการสินค้านะคะ ได้มากขึ้นนะคะ การที่เราใส่แท็กหรือว่าแฮชแท็กลงไปนะคะ อย่างเช่นลูกค้าเขาสืบค้นหารองเท้าผ้าใบ รองเท้าหุ้มส้นอะไรพวกนี้นะคะ โอกาสที่ลูกค้าจะมองเห็นสินค้าเราก็จะมีนะคะ ถ้าเราไม่ใส่เราจะโอกาสที่ลูกค้าเขามองเห็นก็จะน้อยนะคะ แท็กเราจะใส่เป็นรองเท้า ผ้าใบนะคะ หนึ่งคำแล้วกด enter นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ หรือรองเท้าแฟชั่นนะคะ ตรงนี้เราจะใส่แท็กเท่าไหร่ จำกัดที่ 20 แท็กนะคะ ในนี้ระบบบอกว่าจำกัดที่ 20 แท็กก็คือประมาณ 20 คำนะคะ รองเท้าแฟชั่น รองเท้าผู้ชายยกตัวอย่างนะคะ อันนี้ใส่ไปให้ครบ คิดว่า ลูกค้าน่าจะสืบค้นหาคำคำนั้นเป็นคำเกี่ยวกับอะไรนะคะ รองเท้า ยืดยกตัวอย่างนะคะ อันนี้เราใส่มา 4 แท็กนะคะ ในส่วนของ SKU นะคะ อันนี้ระบุหรือไม่ระบุก็ได้นะคะสำหรับ SKU นั้นหมายถึงว่าถ้า สินค้าชนิดเดียวกันแล้วมันมีรายละเอียดย่อยอย่างเช่นสี นะคะ แบบเดียวกัน SKU 1 สีแดง SKU 2 สีเขียว SKU 3 สีเหลืองแบบนี้นะคะ เราก็ใส่ไปก็ได้นะคะ ความพร้อมที่จะจำหน่ายนะคะ ในนี้ระบบจะขึ้นว่าลงประกาศเป็นมีสินค้าอยู่แล้วนะคะ แล้วให้ทุกคนนะคะมา คลิกที่เครื่องหมายเสนอบริการจัดส่งนะคะ เป็นเครื่องหมายให้เป็นเปิดออกให้เป็นสีฟ้านะคะ ค่ะ แล้วในส่วนของการตั้งค่าความเป็นส่วนตัวตรงนี้หากว่าเราไม่อยากให้เพื่อนนะคะ เห็นข้อมูลของเราตรงนี้ สามารถคลิกเปิดนะคะ เพื่อที่จะซ่อนนะคะ จากเพื่อนบน Facebook ได้นะคะ ค่ะ แล้วก็กดถัดไป ค่ะ สำหรับใน Facebook Marketplace นะคะ หลังจากที่เราได้ คลิก ลงข้อมูลใน Marketplace แล้วนะคะ ทาง Facebook Marketplace ยังมีกลุ่มที่ให้เราไปเข้าร่วมในการขายสินค้าได้อีกด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเรายังไม่มีกลุ่มในการเข้าร่วม กลุ่มในการขายสินค้าเราสามารถไปเข้าร่วมกลุ่มขายสินค้าออนไลน์ได้ก่อนนะคะ แต่ถ้าคนไหนที่เคยเข้าร่วมสินค้าเข้าร่วมกลุ่มขายสินค้าแล้ว ก็จะขึ้นเมนูว่าเข้าร่วมนะคะ ตรงนี้ เสร็จแล้วเราสามารถที่จะโพสต์สินค้านะคะ คลิก ลงประกาศในกลุ่มของ Facebook ในกลุ่มของการขายสินค้าใน Facebook ได้อีกนะคะ ได้สูงสุดถึง 20 กลุ่มเลยทีเดียวนะคะอันนี้จะลองทดสอบดูขายรองเท้าขายในอุบลราชธานีนะคะ ติ๊กถูกไปนะคะ 1 รายการ แต่ตรงนี้สามารถเลือกได้สูงสุดก็คือ 20 กลุ่มนะคะ เสร็จแล้วก็คลิกที่เมนูเผยแพร่ ค่ะ ก็จะขึ้นนะคะ เมนูกำลังเผยแพร่อยู่นะคะ สินค้าของเราก็จะอยู่ด้านบนนะคะ กำลังเผยแพร่แล้วก็ทาง Facebook ก็กำลังจะตรวจสอบข้อมูลนะคะ หากว่าตรวจสอบแล้วผ่านนะคะ ก็จะขึ้นว่ากำลังมีการซื้อขายที่มีสัญลักษณ์รูปจุดสีเขียวๆนะคะ เสร็จแล้วก็จะมีสัญลักษณ์ตรงรูปกระดิ่งนะคะ ที่เป็นข้อความเข้าเนาะเราก็มากดดูนะคะ ถ้าสมมุติว่ามีนะคะ ถ้าสมมุติว่าเรียบร้อยแล้วก็จะขึ้นกระดิ่งตรงนี้ให้ด้วยนะคะ ค่ะก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นนะคะ